มาต่อบทที่สิบเอ็ดนะครับ <coughs> จากบทที่สิบที่จบไปแล้ว บทที่สิบเอ็ด บทสวดมังคละสุตตัง อเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุพเพจะกะตะ ปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พหุสัจจะ เอ้า ผิดใช่ปะ พหุสัจจันจะสิปปัญจะวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานัง <coughs> ปุตตทารัสสะสังคโห อนากุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะยาตกานันจะสังคโห อนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุ <coughs> เอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุฏฐีจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันตีจะ ขันตี ขันตีจะโสวะ จัสสตาสมนานันจะทัสสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉา เอตัมมังคลมุตตมัง ตโปจะพรัมมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกัตตวานะสัพพัทธมปราชิตา สัพพัทธโสทิงคัจฉันติ ตันเตสังมังคลมุตตมันติ <coughs> บทที่สิบสอง บทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตตังอะอิทะวา หุรังวาสักเคสุวา ยังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทระ ตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขยังวิราคังอะมะตังปณีตัง ยะทัชชคาสักกยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมระตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชชติ อิทัมปิธัมเมระตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคคลาอัฏฐสตังปสัทธา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุข ตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิ อิทัมปิสังเคระตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยสุปปยุตตามนะสาทัตทันเหนะ นิกามิโนโคตมนะสาสะนัมหิ เตปฏิปัตตาอะมะตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติง ภุญชมานา อิทัมปิสังเคระตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีณังปุราณังนะวังนัตถิ สัมภวังวิรัตจิตตายติเก ภวัสมิงเตขีณพีชาอวิรุณหิฉันทา นิพพันติธีรายะ ถาธรรมปะทีโป อิทัมปิสังเคระตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ บทที่สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาหะเวชิตังเสยโย ยาจายัง อิตราปชาอัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจจังสัญญตะ จาริโนเนวะเทโวนะคันธโพนะมาโรสหพรหมุนา ชิตังอัปปะชิตังกะริกะยิลา ตถารูปัสสะชันตุโน บทที่สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิมติ ภาสิตมิตัง เอนะ เตนะภควตา ชานะตา ปัสสตาอะระหะตา สัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมาอนุสสเวนะ มาปรัมมะปะระปรายะมา กิติ อิติกิรายะมา ปิตกะสัมปทาเนนะมา ตักกะเหตุมานะยะคะเหนะมา อาการะปริวิ ตักเกนะมา ทิฏฐินิชนานิชานักขันติยามา ภัพพรูปตายมา สะมะโนโนคะรุ ยะธาตุมเหตุเมเหอัตตนาวะ ชาเนยยาถะอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวินยูคระหิตา อิเมธัมมาสมัตตาสมาทินนาอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติ อะถะตุเมเหปะชะ เหยยาถะ ยะถา ตุมเหอัตตนาวะชาเนยยาถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวินยูปัสสัทธา อิเมธัมมาสมัตตาสมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อะถะตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเรยยาถาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยยสูตร อุปนียติชีวิตมัปปามะ มัปปมายุง ชรูปนีตัสสะนะสันติตานา เอตังภยังมะระเน เปกขมาโน ปุญญานิกะยิราถะสุขาวหานิ อุปนียติชีวิตมัปปมายัง ชรูปนีตัสสะนะสันติตานา เอตังภยังมะระเนเปกขมาโน โลกามิสังปะชะเหสันติเปกโข โยทะ กาเยนะสังฆะสังยโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมาโนปักกะโรติปุญญัง ธัมโมหะเวรักขติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโฆธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉติธัมมาจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ ปัสสติ อะถะนิพพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อะถะนิพพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยะถาปัญญายะ ปัสสติ อะถะนิพพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัตถากะเมเก อปัณณกัตถานเมเกทุติยัง อาหุตักกิกา เอตทัญญายะ เมธาวีตัง คันเหยะอปัณณกัง พะหุงเวสรณังยันติ ปัพพะตานิ วนานิจะอารา มะรุกขเจตยานิ มนุสสาภยตัชชิตา เนตังโขสรณังเขมัง เนตังสารณมุตตมัง เนตังสารณมะ สารณมาคัมมะ สัพพะทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายะ ปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกกมัง อริยัญจะอัตถังคิกังทุกขูปสมะคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสารมุสารณมุตตมัง เอตังสารณมาคัมมะ สัพพทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคะเมยะ นัปปติกังขากังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิทานมะ นุปรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลน ในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวะกินกิจจะมาตัปปัง โกชัญญามะระณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง หะ อะโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอาจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปด บทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมหิ ชรังอนะตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิงอนะตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ มรณังอนะตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของตนเอง มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย <coughs> ยังกัมมังกะริสสามิ กัลยาณัง วาปาปะกัง วาตัสสะทายาโท ภวิสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิ อภินหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทที่สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขัปปัตตาจนิทุกขา ภยัปปัตตาจนิพพยา โสกัปปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญ สัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะ สีลังรักขตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรัปปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันทามิสัพพโส บทที่ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา ยะเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตถะวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิ ทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัปปา นะภูตาสุขิตาภวันตุเตชราภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นียานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถา ปุญญสิทานิกตัสสะญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตาปะมานกา เยปิยะเยปิยาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจาปะยะทิฏฐาวา อัญเยมัชฌตะเวริโน สัตตาติฏฐันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกา ปัจเจกะจตุโวการาสังสรันตาภวาภเว ยาตังเยปัตติทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติเทวสเตสังนิเวทยุง มะยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวราสุข ชีวิโนเขมปะทันจะปัปปนตุเตสาสาสิชะตังสุภา ต่อไปคำแปลนะครับ ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้ มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าจะได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งแต่อยู่ในโลกเกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยใหญ่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลาย จงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าทุก จะพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ทั้งที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จในประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านครับผม